นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> พี่ต้ามาถึงบ้านแล้วนะคะนี่ว่าจะทำ เมนูเกี่ยวกับหัวปีเนาะพี่น้อง นี่ค่ะหัวปีกล้วยน้ำว้าเมื่อวานนะคะกีต้าว่าจะเอาไว้ทำหมกหัวปีนะคะใส่หมูแล้วจ้ะ ไม่รู้จะเป็นไหมมาลุ้นกันค่ะเพิ่งเก็บผักมาเมื่อกี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นตะกร้าผักนะคะอ่าอันไหนจะกินก็แยกไว้นะคะอันไหนจะขายก็แยกออกนะคะนี่ ต้องกินทั้งขายเหรอคะพี่น้อง สวนนี้ไม่มีอะไรต้องทิ้งนะคะพี่น้องเพราะว่าเราเอามา นี่อันนี้ก็รถแรกอยากแถมมันไป มันหลายนะคะช่วงนี้มะเขือพวงหลายมาก เยอะเนาะ เพิ่นเอาไปให้ไผกระซังเพิ่น มันสิเสียเที่ยวอย่าเพิ่นถามหา นะจ้านี่ เพิ่งโลตัวนี้มะเขือพวง แถมไปเพิ่นโลนะจ๊ะ เที่ยวก่อน เนี่ยเบิ้นหุงนะคะนี่ผักนางอ่างหยาเอเล่อีกแล้วครับพี่น้องพี่ อืม นะจ๊ะนี่ เยอะเกินไป <laughs> วันนี้ เขือเปาะเจ้าพยอกพญานะคะดิ ใบกล้วยตัดมาไว้ตรงนั้นเนาะ นี่ว่าสิสองโลมานี่ ว่าจะเอาโลเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะจัง นี่นะคะ สองโลก็ไอ้เพิ่นไปโหลดเนาะข้านเอาไปให้เพิ่นดู นี่ค่ะพี่น้องโอ้ กะเพรา นี่นะคะ ถุงละอันนี้แถมเพิ่นไปเนาะ เหลือแต่มะเขือนี่เนาะ นี่แหละค่ะมะเขือเปอกรับบี้เนาะ นี่นะคะสดๆจากฟาร์มนะคะนี่ เดี๋ยวเฮ็ด กับข้าวกินหิวแล้วค่ะพี่น้อง ผักก็อยากขายไก่ก็อยากเลี้ยง กับข้าวก็อยากเฮ็ดบานคือหลายแนวเถอะเนาะ ท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ในโลนึงอยู่ดอกนี่ นี่นะคะ อันนี้เอาไว้กินเองเนาะไอ้พวกมะเขือเปราะ นี่ ก็ได้กินนะคะนี่ กองออกไปก่อน อันนี้ไปทำปุ๋ย นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะพี่น้องแยกออกจากขายนะคะนี่ เหลือพวกกะเพราแมงลักเนาะจัดเซตไปให้เพิ่นนะคะ ดีๆ อันนี้ไปไว้ทางอื่นเนาะค่ะ นี่นะคะกะ กีตาร์แยกผักเสร็จแล้วนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นการกินข้าวนะคะพี่น้องจะทำอาหารกินเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเบิง หมกปีกล้วยใส่หมูเด้อจ้าจะเป็นจังไหนมาลุ้นซอยกันนะคะขอบคุณหลายๆจ้า ไม่ต้องกล้วยนะจ๊ะ อบไว้ นะจ๊ะอบไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันอันนี้อันนี้เป็น ปีกล้วยนะคะจะลองทำดูนะจ๊ะมันจะเป็นขนาดไหน เราเอาหมูมาหมักก่อนนะคะเพราะว่าถ้าหมูหมักไม่ไม่มีรสชาติกีตาร์คิดว่ามันยังไงก็ไม่อร่อยค่ะ ลองก่อนนะจ๊ะ มาเคยเห็นนะคะครั้งแรกค่ะพี่น้องเป็นแนวไหนฝากติดตามนะคะคุณ เคียง นี่นะคะกีตาร์หมักซอสหอยกับรสดีไว้นะคะพี่น้อง แค่ให้มันเค็มเฉยๆเนาะ ไม่ได้ขออะไรมากมายจากเนื้อหมูนะคะแค่เค็มนะคะ อืมใส่รสดีลงไปเนาะ ให้มันอุมามินิดหนึ่งคั่นไว้บัด คั่นสมไว้นะคะ ให้มันมีรสชาตินิดนึงนะคะจะได้บ่จืดนะจ๊ะ อืม ใส่เพิ่มเกลือลงไปจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่มเกลือนิดๆเนาะให้มันเค็มอำลำนะจักหน่อยเนาะ ต่อไปเดี๋ยวก็เค็มปลาแดกเองเนาะเออมักไว้นะจ๊ะจักสามสิบนาทีนะคะเดี๋ยวกีตาร์จะเริ่มนึ่งแล้วนี่เดี๋ยวมันหิวแล้วจ้ะ กีตาร์หิวนะคะไม่ใช่มัน <laughs> เดี๋ยวทุกคนหิวค่ะมันหิว กีตาร์ใกล้จะหิวแล้วกีตาร์หมักไว้อย่างนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่นะคะเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะคะกีตาร์จะ มาตำนะคะตำพริกแกงนะคะ นี่ให้เบิ้งข้างล่างก่อนนะจ๊ะนี่เราเตรียมอะไรไว้บ้าง อืม อันนี้อันนี้ผสมเลยเนาะแต่อันนี้ตำเครื่องก่อนนะคะ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดใส่น้ำนะคะ ชอบค่ะ เออสูตรมันไม่รู้ว่ามีไม่มีแต่ก็ชอบนะคะ อืมนี่ นะจ๊ะ ตำ อืม ตำอันนี้ให้แหลกนะคะแล้วก็ใส่ พริกน้ำผัดในพริกเนาะ นี่นะคะนี่นะคะพี่น้องเครื่องครบแล้วใส่เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็ตำนะคะนี่เกลือ ปีกล้วยอยู่ใส่บุนี่ ใส่เกลือลงหน่อยๆนะจ๊ะ อืมแต่ก็ตำนะจ๊ะนี่ อืม นี่นะคะไม่ต้องแหลกมากนะจ๊ะเออเอาไปพักไว้ก่อน ส่วนอันนี้นะจ๊ะ เป็นหมูที่หมักไว้นะจ๊ะนี่นะคะตัดออกนะคะ อืมโอ้คือตาแสบพี่น้องเลย หั่นออกจะเฮ็ดหมกหัวปลีนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะนี่ อืม หมกหัวปลีแซ่บๆด้วยค่ะ ปลายมันไม่ต้องเอาก็ได้เด้ออย่าหยาบ เอาลงข้างล่าง โอ้เป็นยางเป็นยางน้องก่อน ยางเยอะมาก นี่ เสร็จแล้วนะคะอืมเอาแช่น้ำมะนาวก่อนเนาะ อย่ามันดำเนาะ นี่นะคะใส่น้ำนะคะแล้วก็ลองแช่น้ำมะนาวเนาะกีตาร์ก็ไม่ค่อยรู้นะคะนี่ แช่น้ำไม่ยังไหนแน่ไม่ค่อยได้ไปดูใน Google Google นะคะ ไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ในการใช้กับเขาเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะมะนาวไทยนะคะนี่ มะนาวไทยนะคะนี่ใหญ่ๆนะจ๊ะนี่กีตาร์ไม่เคยได้ถ่ายให้เห็นต้นสักทีเนาะ เรามีของอยู่ก่อน ลองเบิ่งมันสีดำบ่ เผื่อมันไม่ดำเนาะ อืมบีบมะนาวใส่นะจ๊ะ เพื่อเราไปทำปุ๋ยนะคะ แช่ไว้นิดๆเนาะ ส่งที่บ้านพี่น้องเลย อันนี้ก็คมมีดก้อย กลัว จ้ะ โอเคเดี๋ยว ต่อไปนะคะอันนี้เป็น เนื้อไก่นะคะ อืม กีตาร์จะใส่พวกมะเขือด้วยนะคะพี่น้องอันนี้เป็นใบหอมเนาะ อ้าวยังไม่ได้ปรุงเลยนี่ <laughs> ลืมปรุงเหรอเด้อ ปกพริกในสวนก็ใส่นะจ๊ะเรา เอามือสุยางแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ครับ เหล่ามาใส่เลยนะคะนี่นี่ตัวใส่อัน เนี่ยค่ะจุกอันนี้ใส่ด้วยค่ะนี่ ที่เราปลูกไว้เนาะ ล้วงมาใส่เลย มาได้จ้าห่อหมกนะคะอืมสูตรยังบุนี่ สูตรสมุนไพรล้วนๆจ้ะอืม อืม เดี๋ยวกิตารออันนี้นิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็จะปรุงรสก่อนเนาะนี่นะคะพี่น้องใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะน้ำตาลหมดโอ้ยพี่น้องเอ้ย แสบไหนค่อยบ่นอบ้าน อืม ลดสารพิษไปในตัวได้นี่น้ำปลานะจ๊ะ อืม เค็มๆนะจ๊ะนี่ ใส่กะทิไม่พอนะคะกีตาร์จะใส่ปลาร้า <laughs> ใส่ปลาร้าอีกวะ อยากได้นัวๆค่ะ จัดไป อืม ไข่ไก่ก็ใส่นะคะพี่น้อง อืม ใส่จักสองหน่วยเนาะ ชอบโปรตีนไข่นะคะเราต้องซ้อมไว้ในการใส่ของไก่ของเรา ปลาแดกนะคะพี่น้องอู้เป็นตะเข้มอยู่พี่น้องเอ้ยกินได้บ่เนาะบัดนี้ จุดจวกแต่เนาะ อืม ขั้นส้มบาดนี่ อืม อืม คั้นส้มนะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาพกออกก็ไม่วุ่นวายพูด จับล้าง อืม นี่แหละค่ะห่อหมกของเรา อืม แบบนะคะ หมักไว้ แล้วก็อันนี้ล้างแล้วจ้ะ ล้างออก บ่ดำดอกค่ะแซ่น้ำส้มไปอยู่ น้ำส้มธรรมชาติ ล้างเอาดีๆเลิกออกนะจ๊ะ เบิ่งเอาหยากเอาผล สกปรก นี่ค่ะหัวปีของเรา นะจ๊ะ นี่ นี่นะคะ ไอ้ที่หมักไว้ที่แรกเราเอาหัวปีใส่ด้วยค่ะพี่น้องเราไปห่อนะจ๊ะอืม อืม ไม่ต้องทำแรงนะจ๊ะหัวปีเขา พลอยนะจ๊ะอืม นุ่มๆค่ะหัวปีเดี๋ยวหักหมด อืมเราก็ใส่ผักตูนะคะ นี่ค่ะแมงลักจ้ะ เอาใส่ทั้งถ้วยแบบพี่น้องเลยโต๊ะ อืม นี่ค่ะ หนวดไปจักหน่อยนะจ๊ะ มาเด้อจ้าหมกหัวปีแสบๆนะคะนี่จักสิแสบบ่แสบก็แสบอย่างเดียวนะจ๊ะ อืมหิวเข่า เดี๋ยวกีตาร์ไปห่อนะคะไม่กล้าทำแรงนะคะนี่ เอาใบมะกรูดน้ำแน่ค่ะตืม มัก เห็นมันต้องหอม อืมใส่จักหน่อยเนาะบ่เป็นหยังดอก อืมเห็นก็เอาออกได้ค่ะจะไป อันนี้เด้ มันใหญ่ อืมใส่จักหน่อยเนาะ เก็บใส่โอเคเดี๋ยวไปห่อก่อนนะจ๊ะนี่ แล้วเลยล่ะค่ะนี่ จะข้าวห่อจ้า นี่นะคะพี่น้องเสร็จแล้วเนาะกีตาร์จะห่ออันนี้เป็นใบตองที่กีตาร์อบไว้นะคะจนลืมนะคะ ค่ะแต่ว่าอันนี้อะไร จังไหนเนาะป่านพี่น้องเลยใบตองกับสวงสั่นนะคะมาอบจนลืมหดหดหมดอร่อย อืม นี่ เอาคือหลายค่ะ ถ้าเหลือก็ใส่ฟอยล์เนาะถ้าใบตองไม่พอขี้เกียจเปียวอีก เอาน้ำด้วยเนาะใส่น้ำน้ำถ้าพี่น้องเอ้ยบ่หุ่มเด้อบาทนี่ จังไหนเนาะบาท น่าจะหอมเหมือน ขนมแล้วเนาะ คิดเอา ไป ไปเลยเขาไปบนที่ Google นะคะก็พอแนวใด <laughs> น่าจะแนวดีป่าวะเดานะคะพี่น้องคิดเดา คือเป็นคนที่ชอบเดานะคะมากกว่า แต่ก็ออกมาใช้ได้เนาะ จังสี่แหละเนาะ พี่น้องเลย อุ้ย ตองขอให้ตองอย่าแตกก็พอเนาะ ฮัก นี่ จังสี่แหละเนาะไอจะได้กระไดดอกค่ะนี่กินเองนะจ๊ะ <laughs> หลุนซอยกันได้พี่ดอกสิเป็นมกหยางเนาะไม่กิมแขวนะคะแท่งไว้ อุ้ยอย่าแท่งต่ำด้วยล่ะ เดี๋ยวกัดกัดนะจ๊ะเนี่ย สุดยอดแล้วนี่ค่ะอาหารออร์แกนิกของเราเนาะ ปลูกเองกินเองนะคะเผ็ดเองนะคะแซ่บเองพอ อืมไม่ง้อตลาดนะจ๊ะ นี่นี่นะคะ <laughs> จะกัดให้มันแข็งแรงกว่านี้เด้อดิ ใส่สักหน่วยใหญ่เลยเนาะ ป๊าดพี่น้องหนึ่งไม้จิ้มฟันนะจ๊ะเดี๋ยวกีตาร์จะทำให้มันเสร็จๆไปด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลองก่อนเนาะ ไม่ถึงอีกละ พี่น้องเอ้ยมันมาถึง พยายามจะทำให้มันสวยนะคะแต่ใบตองมันไม่ถึงอ่ะ อืม ใส่หงุนไงพูด นี่นะคะมกแหลกในชีวิตนะคะพี่น้องฝากไปกำลังใจในเด้อจ้ะป้าป้าว่ากระเป๋าเอาโหลดแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะ ใบตองมาพอดนะคะนี่กีตาร์ก็ห่อฟอยล์เลยค่ะนี่จะได้ง่ายเนาะ นี่นะคะแล้วเลยนะจ๊ะ แล้วเป็นหนึ่งอีก อันหนึ่งค่ะอยู่กับมีนะจ๊ะนี่นี่นะคะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะกีตาร์จะเอาไปนึ่งนะคะนี่แหละค่ะอย่าให้เข้าครัวนะคะเข้าครัวแล้วทุลักทุเลมากเลยหุ่นซอยกันนะคะสิเป็น หมกปีกล้วยให้บอนะคะนี่ นี่ หมกเรื่อยๆนะคะใบตองข่อยเขาไม่เข้าเวฟจนใหม่เอ้ยจน สุก <laughs> ลืมนะคะหลายแนวเห็ดนะจ๊ะเดี๋ยวไปรุ่นซอยกันเลยค่ะนี่ เปิดเข้า รุ่นนะจ๊ะนี่สุกหรือยัง มาเปิดเผยกันเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ สุกหรือยัง คะบรรยากาศภายใน นี่ค่ะสุดยอดนะคะนี่อู้ขนาดเทศบ่ค่อยเป็นนะจ๊ะเทื่อแรกนะคะนี่เพราะว่าเครื่องปรุงเรามันสดนะคะพวกเครื่องเทศเนาะมันก็หอม มีทุกอย่างเลยค่ะสวนนี้นี่ค่ะ โปรโมทสวนตัวเองนะจ๊ะนี่ขอตัวกินก่อนเด้อจ้าโอเคค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งกันนะจ๊ะพี่น้องกีตาร์จะชิมอยู่ที่นี่นะคะขี้เกียจไปนั่งโต๊ะ <laughs> หนึ่งปีกล้วยจนหนามั่งหมดนะคะเก็บปอกเขียมาแพ็คทั้งแพ็คทั้งอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนะจ๊ะนี่ มินาล่ะ เอามาเห็ดตอนนั้นมันก็แสบตอนนี้สุดยอดค่ะปีกล้วยน้ำว้านะคะที่สวนตัวเองมันมีแล้วไงมันก็สุดยอดพอสมควรอยู่จ้ะ อย่างแสบนะคะพี่น้อง อืม สุดยอด ฝีมือเจ้าของก็สุดยอดหมดแล้วค่ะเจ้าก็แสบอีดี <laughs> โอเค ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับไปกินข้าวกันอย่าประท่านแพ็คของอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย